เทคนิคและยุทธวิธีชักชวนคนเข้าสู่ถนน MLM เทคนิคและยุทธวิธีชักชวนคนสู่ถนน MLM การชักชวนผู้คนให้หันมาสนใจธุรกิจทำมาค้าขายไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินกำลัง ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่ได้และเป็นที่อาศัยของฝูงนกฝูงกาจำเป็นต้องแตกหน่อต่อยอด แพร่กิ่งก้านสาขาออกไปให้ ร่มเงาแก่เหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ลักษณะงานขายตรงอย่าง MLM ก็เช่นกันผู้นำจะต้อง แพร่ขยายอาณาจักรของตนให้ใหญ่แพร่ ขยายออกไปอย่างกว้างไกลไร้ขอบเขต ซึ่งการที่จะสร้างและขยายเครือข่ายทางธุรกิจได้มากหรือน้อยแค่ไหนจำเป็นต้องมีกลยุทธ์ขึ้น มาใช้หลายรูปแบบเพื่อให้คนได้เกิดในสายงานของตน คงจะไม่ถือสาถ้าเรื่องที่เสนอต่อไปนี้ เข้าตำราสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำมากกว่าชี้โพรงให้กระรอกก็ลองอ่าน ลองดูว่าบรรดาคนที่ช่ำชองในวงการขายตรงเขาทำสงคราม ยื้อแย่งสมาชิกใหม่กันอย่างไรสามารถเลือกใช้ได้ตามสบายเพื่อสร้างสายงานให้เติบโต ใช้เช็คล่อใช้เช็คล่อวิธีการใช้เช็คล่อนี้เหมาะสำหรับที่จะ ชวนนักขายตรงที่วนเวียนอยู่ในอาชีพการขายหรือเหมาะกับคนที่มีบุคลิกชนิด ประเภทเห็นเงินแล้วตาโตวิธีการก็คือการถ่ายเอกสารหรือสำเนาเช็คที่สั่งจ่ายจากผู้นำระดับสูงด้วยตัวเลข 6 หลักหรือ 7 หลักจัดไว้ในแฟ้มอุปกรณ์การขายเพื่อชักชวน ผู้ที่เห็นแล้วหิววิธีการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เรียนจบใหม่ๆแล้วยังไม่เคยมีรายได้เข้ากระเป๋า ย่อให้เหลิง ย่อให้เหลิงวิธีการลูกยอ โดยไม่หยิบยืมนี้ก็คือการยกยอปอปั้นว่าผู้ที่เราไปชวนมีศักยภาพมีความรู้มีความสามารถมีพวกหรือมีเพื่อนที่จะทำให้เขาไต่บันไดสู่ความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นวิธีการนี้เหมาะกับบุคคลประเภทช่างเจรจาและต้องการหน้าตา ผู้ เป็นสปอนเซอร์จะต้องใช้หลัก 5 ช ก็คือชมชอบเชียร์ชวนเชิญ เชิงลูกตื้อ เชิงลูกตุ๊ เชิงลูกตื้อ วิธีการเชิงลูกตื้อยังเหมือนกับวิธีการจีบผู้หญิงผู้สปอนเซอร์จะถือคติที่ว่าดักลอบ ต้องหมั่นกู้หรือน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนวิธีการนี้เหมาะกับผู้ที่มุ่งหวังที่ขี้เกรงใจใจอ่อนหรือใจดีไม่เหมาะที่จะใช้กับผู้มุ่งหวังที่ขี้รำคาญหรือไม่ชอบให้พูดมาก วิธีการที่ผู้สปอนเซอร์จะใช้กับการชักชวนคนที่เคยชวนให้สนใจหรือตัดสินใจนี้ก็คือการส่งข่าวความคืบหน้าในผลประโยชน์ใหม่ ที่ได้รับสูงขึ้นมากขึ้นหรือเร็วขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดอาการ ลีลีรอรอหรือมัก เงืองาราคาแพงอยู่ซื้อใบสมัครให้ซื้อใบสมัครให้ผู้สปอนเซอร์บางรายก็เอาอกเอาใจผู้สมัครมาอย่างดีลงทุนลงแรงจ่าย เงินค่าสมัครให้หรือเบิกสินค้าชุดทดลองใช้ไว้ให้เพื่อให้ผู้สมัครใหม่มีกำลังใจทำงานวิธีการนี้ก็มีข้อดีส่วนข้อเสียที่เห็นข้อแรกก็คือเกิดการสูญเปล่าเพราะถ้าหากจ่ายค่าสมัครไปให้แล้วไม่ยอมทำงานข้อ 2 เกิดการเปรียบเทียบระหว่างผู้สปอนเซอร์ประเภทเจ้าบุญทุ่ม กับประเภทไม่มีจะทุ่มใช้ตำแหน่งล่อใช้ตำแหน่งล่อในยุทธจักรขายตรงบางบริษัท ได้ เปิดลู่ทางในการ ให้กับนักขายตรงที่มีแต้มแต่ทุนน้อยได้ทำงานอย่างทุ่มเทโดยมีทางลัดในผลประโยชน์และความก้าวหน้าให้ไม่ต้องไต่บันไดสู่ความสำเร็จเหมือนผู้อื่นขอเอา ดื้อๆขอเอาดื้อๆวิธีนี้ใช้ในกรณีที่ชวนให้เขาได้มาร่วมธุรกิจขายตรงแล้ว ไม่มาก็ขอรายชื่อบุคคลที่เขาคาดว่าจะแนะนำให้เราไปพบเพื่อแบ่งปันโอกาสและสร้างโอกาสให้กับเขาวิธีการนี้ ผู้สปอนเซอร์ควรจะคุยเพื่อเปิดทางไว้ว่าถ้าเราชวนคนที่เขาแนะนำได้จะให้ เป็น downline ของเขาการพูดประโยคในทำนองนี้แสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษและความมีน้ำใจต่อการสร้างข่าวลือสร้างข่าวลือวิธีการสร้างข่าวลือนี้เป็นวิธีที่ใช้กันมากมายทั้งในแง่บวกและแง่ลบทั้งในธุรกิจของตนเองและธุรกิจของคู่แข่งเพราะข่าวลือทำให้เกิดการสับสนเกิดการสลายตัวเกิดการละ ส่ำระส่ายในทีมงานทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นได้ แต่วิธีการนี้เป็นวิธีที่ใช้ในทางลบมากกว่าทางบวก เช่น ถ้าจะชวนคนของบริษัทเก่าไปสู่ธุรกิจใหม่ก็มักจะ ปล่อยข่าวว่าผู้นำบริษัทเก่า หลายคนไปทำงานที่บริษัทใหม่แล้ว โดยผู้ชวนจะสนับสนุนด้วยเหตุผลว่าสินค้าที่ไม่แตกต่างแต่ผลประโยชน์ให้รับแตกต่างกัน ถ้าจะทำลายคู่แข่งก็มักจะปล่อยข่าวลือว่าไม่มั่นคงไม่มีตัวตนแผนการตลาดเป็นแผนการจอมปลอมบริษัทรวยแล้วเลิก อ้างชื่อผู้บริหารอ้างชื่อผู้บริหารวิธีที่จะใช้ในการชักชวนผู้สปอนเซอร์ที่ชาญฉลาดมักจะหาทางลัดในการสร้างอาณาจักรขายตรงด้วยการพยายามเชิญชวนศูนย์อิทธิพลในกลุ่มหรือสังคมนั้นๆให้ได้เสียก่อน เช่น จะชวนพนักงานของบริษัทให้ร่วมธุรกิจขายตรงก็ต้องคุยกับผู้บริหารหรือเจ้าขององค์กรนั้นๆเสียก่อน จะชวนชาวบ้านหรือลูกบ้านต้องเจาะ เขาไป เข้าไปที่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันให้ได้ก่อนจะชวนลูกบ้าน ลูกศิษย์ก็ต้องชวนอาจารย์ก่อนแล้วก็อ้างชื่อผู้นำกลุ่มหรือศูนย์อิทธิพลนั้นๆ วิธีการนี้ใช้สำเร็จมามากแล้ว เชิญเป็นอาจารย์เชิญเป็นอาจารย์ถ้าผู้สปอนเซอร์เห็นว่าผู้ที่เราจะไปชักชวนเข้าร่วมธุรกิจมีความรอบรู้โดยเฉพาะรอบรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ในลักษณะหรือประเภทเดียวกันหรือใกล้เคียงกันกับที่เขามีประสบการณ์มาก่อนซึ่ง จะต้องพึ่ง เขาแล้วแต่งตั้ง หรือยกย่องให้เป็นที่ปรึกษาให้เป็นผู้ชำนาญการเชิญมาถ่ายทอดวิชาการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือเชิญเข้าร่วมทีมวิทยากรในสายงานแล้วแสวงหาโอกาสให้ ร่วมอุดมการณ์ในสินค้าแผนการตลาดและบริษัทเรา ให้อ่านตำราให้อ่านตำราวิธีการนี้เป็นวิธีที่ใช้กับผู้ที่ชอบอ้างว่าไม่มีเวลาไปประชุมกับผู้ที่ชอบศึกษาหาข้อมูลเปรียบเทียบชอบทำตัวเป็นนักทฤษฎีชอบคิดชอบค้นคว้าการเป็นสปอนเซอร์บุคคลที่เข้าข่ายนี้ควรจะใช้ควบคู่กับวิธีการอื่นๆ เช่น การนั่งเล่านิทานเป็นต้น โดยการส่งเอกสารจดหมายและตำราให้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วย มาแบบ แกล้งโง่มาแบบแกล้งโง่วิธีการนี้ผู้สปอนเซอร์ไม่จำเป็นต้องพูดมากไม่จำเป็นต้องพูดเป็นหรือพูดเก่งเพียงแต่บอกกับผู้ที่เราจะ ชวนไปประชุมว่าเราไป รู้ไปเห็นมาแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์กับเขาแต่เราพูดไม่เป็นอยากให้ไปดูด้วยตัวเองจะดีกว่าเข้าตำรา10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10มือคำไม่เท่าลองเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าดีแค่ไหนวิธีการนี้เป็นวิธีหลอกล่อให้ไปประชุมหรือไปสังเกตการณ์วิธีหนึ่งโชว์ความร่ำรวยเป็นแรงจูงใจโชว์ความร่ำรวยเป็นแรงจูงใจวิธีการนี้เป็นวิธีที่สร้าง ฟอร์มจากตัวผู้ชักชวนหรือตัวผู้สปอนเซอร์ที่สร้างภาพลักษณ์ให้เกิดจากผลของงานด้วยการทำตัวเป็น ทองห่อทองหรือไม่ก็ทำตัวเป็นทองห่อผ้าขี้ริ้ว คือแกล้งว่ารวยจากธุรกิจนี้ด้วยการขับรถคันงาม สวมใส่เสื้อผ้าหรูหราเครื่องประดับเป็นแหวนเพชรราคาแพงไปเป็นสปอนเซอร์เพื่อนเก่าๆญาติ เก่าๆหลังจากหลบหน้าหายตาไป1 หรือ 2 ปีแล้วไปหาเขาใหม่หลังจากนั้นให้เขา ทายว่าเราทำอาชีพอะไรจึงร่ำรวยเร็วเชื่อไหมคนไทยส่วนใหญ่จะมองผิดเวลาให้ทายว่ารวยมา ได้อย่างไรหลายคนบอกว่าที่เธอหายไปเพราะไปทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่ามากกว่าที่จะ ทายว่าร่ำรวยจากธุรกิจ MLM ใช้ทีมสร้างความเชื่อถือใช้ทีมสร้างความเชื่อถือเป็นวิธีที่สร้างแรงจูงใจให้กับน้องใหม่ในทีมงานให้เกิดความมั่นใจและความภูมิใจที่ได้อยู่ในสายงานคือ หรือทีมงานที่เข้มแข็งหรือมีชื่อเสียงด้วยการแนะนำให้ผู้สมัครใหม่รู้จักกับเพื่อนร่วมอาชีพในระดับบริหารหลายๆตำแหน่งหรือมีเพื่อน ร่วมสายงานระดับอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือหรือสร้างกำลังใจเป็นต้นวิธีการนี้เป็นวิธีที่ผู้สปอนเซอร์สร้างพลังจากทีมงานหรือ เพื่อสร้างโอกาสให้น้องใหม่ไฟแรงว่ามีการอำนวยความสะดวกต่างๆในการทำงานใช้สื่อเป็นพลังใช้สื่อเป็นพลังวิธีการใช้สื่อเป็นพลังก็คือการใช้ข้อมูลต่างๆของบริษัทผลิตภัณฑ์แผนการตลาดระบบการทำงานและวิธีการสู่ความสำเร็จในรูปของเอกสารเทปวิดีโอสไลด์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราให้สื่อต่างๆช่วยสร้างความเข้าใจโดยผู้สปอนเซอร์จะกระตุ้นและโน้มน้าวให้เขาเชื่อมั่นและตัดสินใจในเวลาต่อมานั่งเล่านิทานนั่งเล่านิทานการนั่งเล่านิทานก็คือการเล่าถึงโอกาสและความสำเร็จของคนหลายคนที่ได้เห็นได้รู้หรือได้ยินมาจากดินสู่ดาวจากท้องนาสู่เมืองเพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบและเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถทำได้และเป็น ไปได้ ไปงานสัมมนา ไปงานสัมมนา การไปงานสัมมนาที่มีการซื้อบัตรสัมมนากับองค์กรภายนอกย่อมจะได้ทั้งวิชาและได้เพื่อนในที่นี้คือไปร่วมกิจกรรมสัมมนาเพื่อเปิดโอกาสและเปิดสมองสามารถนำความรู้มาใช้ในการสร้างประสานและบริหารทีมงานเวลาไปงานสัมมนาทั่วๆไปขอให้พยายามทำความรู้จักคนใหม่ๆในช่วงเวลาพัก ดื่มชากาแฟหรือช่วงพักเที่ยงจากนั้นก็เริ่มยุทธวิธีขายความคิดขายโอกาสและขายการติดต่อนัดหมายในโอกาสต่อไป มาแบบมัดมือชก มาแบบมัดมือชก วิธีการมัดมือชกเป็นวิธีที่ใช้ในสถานการณ์ที่มีการแข่งขัน การเป็นสปอนเซอร์เพื่อแข่งขันการสร้างทีมหรือขยายองค์กรกันสร้างอย่างรุนแรงวิธีการที่ผู้สปอนเซอร์จะใช้เทคนิคตีลูก กัน ก่อนจะตีปลาที่หน้าไซต์ก็คือพยายามให้เขียนใบสมัครไว้ให้ก่อนแม้ไม่ชำระค่าสมัครก็ตามทิ้งเอกสารเป็นชุดสมัครไว้ให้และทิ้งสินค้าที่เป็นชุดเปิด โค้ดไว้ให้เพื่อแสดงตัวเป็นเจ้าของ คือเป็น downline ของเราไม่ช้าก็เร็วและเป็นวิธีที่ตัดไม้ ข่มหนามที่จะให้ผู้สมัครรายใหม่ไม่ไปตัดสินใจร่วมทีมกับคนอื่นๆ แต่ถ้าผู้มัดมือชกทราบภายหลังว่าผู้สมัครใหม่สนใจไปสมัครกับคนอื่น เธอก็จะประท้วงด้วยการอ้างว่าเขียนใบสมัครกับเธอก่อนแล้ววิธีการนี้ก็แรงดีเหมือนกัน ขอให้เปิดศูนย์ ขอให้เปิดศูนย์ วิธีการนี้ผู้สปอนเซอร์จะสปอนเซอร์ผู้ที่อยากเป็นเจ้าของศูนย์จำหน่ายหรือเป็นเอเย่นต์โดยการชวนให้สมัครด้วยการชวนให้เปิดศูนย์ผู้สปอนเซอร์ต้องขายความคิดพร้อมๆกับการขายโอกาสให้กับ downline ใหม่ๆว่าเขามี ศักยภาพมีลู่ทางมีทีมมีทุนเพียงแต่ใช้ทฤษฎีใช้เทคนิคจากทีมงานและระบบงานจากบริษัทอย่างทุ่มเทและมีการทบทวน กระบวนกลยุทธ์อยู่เป็นระยะระยะ เพิ่มพูนโอกาสการเพิ่มพูนโอกาสก็คือการพัฒนาฝีมือของเราให้เป็นนักสปอนเซอร์ระดับแนวหน้าหรือระดับมืออาชีพที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับใครก็ได้ทุกนาทีทุกโอกาสทุกสถานที่และทุกบรรยากาศซึ่ง เราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีมีคำพูดดีและทำ ตนเป็นคนดีในทุกๆสังคมโดยจะต้องสร้างความเชื่อถือไว้วางใจและประพฤติ ตนให้เป็นคนมีเสน่ห์น่าคบค้าสมาคมสรุปง่ายๆของนักสปอนเซอร์มืออาชีพก็คือยิ้มง่ายสบายทักรักผู้อื่นตื่นตัวบริการเฉียบขาดตัวผลิตภัณฑ์เฉียบขาดตัวผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้กันอยู่ว่าในยุทธจักรของ ขายตรงถ้าสินค้าดีมีจุดแข็งที่เป็นจุดขายย่อมจะช่วยกระจายโอกาสและความสำเร็จให้ มวลชนขายตรงอย่างมากผู้สปอนเซอร์ต้องกล่าวถึงคุณภาพคุณสมบัติคุณประโยชน์ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของสินค้าที่ไม่มี วางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกำลังได้รับการตอบรับและความสนใจจากบุคคลหลายสาขาอาชีพสำคัญที่แผนการกระจายสำคัญที่แผนการกระจายนอกจากสินค้าที่ดีหรือบริการดีแล้วจุดขายของงานขายตรงก็คือแผนการตลาดถ้าผู้สปอนเซอร์เห็นว่าแผนการตลาดของเราบนถนนสายตรงมุ่งสู่ปลายทางที่เป็นเงินทองและความสำเร็จแล้วควรจะต้องขายแผนการตลาดเพื่อเป็นการจูงใจผู้สมัครใหม่แผนการตลาดของบริษัทขายตรงแต่ละบริษัทก็มีจุดเด่นและแตกต่างกันเช่นยอดขายเป็นยอดสะสมตำแหน่งขึ้นง่ายมีแต่ขึ้นไม่มีลงรับผลประโยชน์ทุกสัปดาห์ไม่ต้องรักษายอดขายตัวบริษัทขายตัวบริษัทเป็นการสร้างเครือสร้างความน่าเชื่อถือโดยกล่าวถึงประวัติความเป็นมาอันยาวนานของธุรกิจชื่อเสียงภาพลักษณ์ของธุรกิจและ ผู้บริหารบทบาทของบริษัทต่อสังคมและประเทศชาติรวมทั้งกิจกรรมการคืน กำไรสู่สังคมขององค์กร ผลักดัน สมัครวิธีการแลกเปลี่ยนธุรกิจซึ่งกันและกันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มืออาชีพ ใช้กันอย่างแพร่หลายผู้อยู่ที่ว่าแลกธุรกิจกันแล้วใครจะตัดสินใจร่วมงานกับ งานเก่าหรืองานใหม่ก็อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างเช่นการติดตามและเอาใจใส่จากผู้สปอนเซอร์ความหลากหลายของสายผลิตภัณฑ์ผลประโยชน์ฐาน ของกลุ่มเป้าหมายชวนไปประชุมชวนไปประชุมสารพัดวิธีที่จะชวนไปประชุมและทำธุรกิจแนะนำผลิตภัณฑ์หรือแนะนำโอกาสเช่นชวนดื่มกาแฟหรือรับประทานอาหารมื้อเย็นใกล้ๆสถานที่ประชุมนัดให้ไปพบเพื่อนที่สมัครไว้แล้วที่ห้องประชุมที่บริษัทชวนไปเป็นเพื่อนหรือชวนให้ขับรถไปส่งชวนไปดูหรือไปฟังการประชุม สร้างกลุ่มไว้ให้สร้างกลุ่มไว้ให้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เหมาะที่จะใช้กับ downline หรือผู้สมัครใหม่ที่ต้องการทางลัดก้าวสู่การไปการได้โบนัสเพิ่มหรือผลประโยชน์เพิ่มโดยเร็วโดยผู้สปอนเซอร์ที่ยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยสร้างสายงานให้โดยจะให้มีผู้สมัครที่เก่งๆติดไว้ 1-3 ท่านแล้วแต่ ข้อตกลงเพื่อเป็นการจูงใจในการทำงาน ไปขายให้ดูไปขายให้ดูเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคที่เชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อให้รู้ว่าการทำธุรกิจการขายตรงไม่ว่าจะเป็น เรื่องการขายหรือการ เป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่เรื่องลำบากแต่อย่างไรเพื่อให้ผู้สมัคร เห็นภาพที่แท้จริงในการทำงานภาคสนามว่าเขา ก็สามารถที่จะทำได้ ชวนคู่ของเขาชวนคู่ของเขาวิธีนี้ใช้ได้ทั้งในทางลบและทางบวกในทางลบก็คือในกรณีสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ผู้สปอนเซอร์เมื่อรู้ว่าภรรยาสมัครกับสายงานหรือ upline คนอื่นๆไปแล้วตนเองก็เลยใช้วิชามาร ชวนสามีเข้าร่วมธุรกิจโดยสมัครกับตนชนิด แอบตีท้ายครัวโดยยื่นข้อเสนอต่างๆสารพัดเช่นจะหา upline เก่งๆให้ผู้เขียนไม่ขอแนะนำให้ใช้วิธีนี้เพราะเห็นมาแล้วว่าทำให้คนที่รักกันหรือแต่งงานกันต้องมาหย่าร้างหรือแยก กันอยู่เพราะผลประโยชน์ ที่แตก ต่างกันหรือเข้าใจผิดกันในทางบวกก็เป็นการให้เกียรติ คู่รักที่จะเป็นแฟนกัน หรือเป็นสามีภรรยากันควรสนทนาในทางธุรกิจไปพร้อมๆกันหรือเปิดโอกาสให้คู่สมรสได้รู้จักกับธุรกิจขายตรงร่วมกัน และร่วมกันช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นต่อไป ชวนแบบตรงๆชวนแบบตรงๆคือวิธีที่ทำให้ทำแบบตรงไปตรงมาชนิดปากเบาสมองกวง เป็นวิธีการชักชวนที่ได้ผลวิธีหนึ่งในยุคที่มีเวลาน้อยควรพูดสั้นๆและตรงไปตรงมาเพราะ ถือว่าเวลาที่เป็นเงินเป็นทองเป็นสปอนเซอร์คนแบบง่ายๆชื่อ ตื้อๆมือสะอาดเพราะเราคิดว่าผลิตภัณฑ์และ แผนการตลาดเป็นตัวชูโรงอยู่แล้วทำอะไรไม่ต้อง ปิดบังหรืออำพรางการส่งพลังจิตส่งพลังจิตจิตที่สงบย่อมเป็นจิตที่มีพลังใช้วิธีนี้หลังจาก ท่านสวดมนต์ทำสมาธิหรือเข้าโบสถ์ทางศาสนาคริสต์หรือทำพิธีละหมาดทางศาสนาอิสลามจากนั้นให้สำรวมจิตและสำรวมใจส่งความปรารถนาดีไปให้ญาติสนิทมิตรสหายที่รู้จักและไม่รู้จักเพื่อส่องแสงความปรารถนาดีให้กับคนในทีมของท่านให้มีกำลังความคิดและกำลังใจที่เข้มแข็งในการเป็นสปอนเซอร์คน ในเวลาเดียวกันก็หมั่นตรึกตรองรำลึกนึกถึงภาพบุคคลต่างๆในทีมงานท่านในเวลาเข้าประชุมให้มีอย่างล้นหลามหรือมากมายเป็นการสร้างจินตนาการและสร้างความสำเร็จถือเป็นการทำงานทางใจวิธีหนึ่งและวิธีเดียวจาก30วิธีที่แนะนำไปไม่เชื่อก็ลองดูครับโบราณว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากเกิดเป็นชายก็ยิ่งยากกว่าหลายเท่าเพราะเกิดเป็นหญิงต้องเตรียมกายและวาจามาแต่เยาว์เกิดเป็นชายก็ต้องเฝ้า อ้อนวอนให้หล่อนรักไม่ว่าจะเกิดมาเพศไหนๆไม่สำคัญในยุทธจักรการขายตรงในการชวนผู้มุ่งหวัง ให้หันหน้ามาร่วมธุรกิจร่วมชีวิตในงานขายตรงมียุทธวิธีการมากมาย มากกว่าหนุ่มจีบสาวหรือสาวจีบหนุ่มมาร่วมครองเรือนและ ครองรักสูตรง่ายๆของการจีบเพื่อครองรักครองเรือนมีเพียง8ข้อคือใช้ทรัพย์ล่อย่อ ให้เหลิงเชิง ออด อ้อน วอนขอรักดักให้จนทนให้ด่าท้าให้ตบและ ตะปบตัว รายละเอียดในเรื่องนี้ผู้เขียนได้เขียนไว้ในหนังสืออ่านใจคนจากภาษาท่าทางแล้วจัดพิมพ์โดยบริษัท The Education จำกัดมหาชนสำหรับเทคนิค และยุทธวิธีในการชักชวนมวลชนให้หันมาสนใจและตัดสินใจในงานขายตรงนี้ขอให้เลือกใช้ให้เหมาะกับบุคลิกลักษณะของคนส่วน จะชักชวนสำเร็จได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับฝีปากและฝีมือว่ามีน้ำ คำน้ำมือและน้ำใจแค่ไหนหวังว่าเพื่อนร่วมอาชีพคง ไม่มีรอยยิ้มและ น้ำตา ของความปิติเป็นเครื่องตอบแทนจากการทำงานคงจะมา ทดแทนน้ำตาแห่งความปวดร้าวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้